ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ หนึ่ง ณ ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ หนึ่ง นครนายก ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนส้มโอประเทืองทิพย์ บริเวณช่องเขาแหลมเขาตะแบก หมู่ที่ สาม ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม วิ่งเทรลเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก ตีนไก่ Run in Love สองพันยี่สิบห้า ณ หุบเขาตีนไก่ ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทาน แด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ หนึ่ง ครั้งหลัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพรามณีพระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมสุพรรณิกาชั้น สอง อาคารศูนย์อาหารปลอดภัยและนันทนาการบริการประชาชน ศาลากลางจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้เสพหรือผู้ติดยาเสพติด ณ ห้องประชุมศาลจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร่วมกิจกรรมการฝึกป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายก ณ บริเวณกองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธี เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดวังบัว ตำบลพิกุลออก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ทูลเกล้าถวายผลมะยงชิด ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะยงชิด และผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดนครนายก แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วังสระประทุม เขตประทุมวัน กรุงเทพมหานคร นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลและกีฬาเซปักตะกร้อเทศบาล ในโครงการลานกีฬาต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โดมสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ รเก้า จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมสุพรรณิกาชั้น สอง อาคารศูนย์อาหารปลอดภัยและนันทนาการบริการประชาชน ศาลากลางจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย ณ บริเวณหน้าเสาธงหน้าศาลากลางจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ลงพื้นที่ติดตามดูแลนักเรียนทุนพระราชทาน มูลนิธิการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จังหวัดนครนายก รุ่นที่ สิบถึงสิบหก ครั้งที่ สอง จำนวน แปด ราย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในการแถลงข่าว การประมูลหมายเลขทะเบียนสวย ณ ศาลากลางจังหวัดนครนายก อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจ เพื่อขับเคลื่อนผลการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน หนึ่งต่อสี่พัน ณ โรงแรมภูมนตารีสอร์ท จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ลงพื้นที่เพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อน การพัฒนาข้าวคุณภาพดีสู่การเชื่อมโยงการท่องเที่ยวของชุมชนอย่างเป็นระบบ และเป็นรูปธรรมจังหวัดนครนายก ณ โรงสีข้าวชุมชนไทยพวน ศูนย์การเรียนรู้วิถีเชิงเกษตรชุมชนหนองแสงหมู่ที่ สี่ บ้านเนินหินแร่ ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เกษตรนครนายก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานอเนกประสงค์เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีตักบาตรเมืองโบราณดงละครครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เมืองโบราณดงละคร ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรอมฎอนรวมใจสานสายใยไทยมุสลิม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มัสยิดประกอบศาสนาอิสลาม เลขที่ หก หมู่ ห้า ตำบลพระอาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร่วมพิธีเปิดการประชุมติดตามผลการพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เบาหวานสงบได้ด้วยไลฟ์สไตล์เมดิซิน เขตสุขภาพที่ สี่ ณ โรงแรมอิงธาร รีสอร์ท จังหวัดนครนายก นายภูมิวัฒน์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร่วมศึกษาดูงานในเขตพื้นที่จังหวัดนครนายก พร้อมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกลุ่มภาคตะวันออก สอง ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์ วัดฝั่งคลอง ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมจังหวัดนครนายก กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว นครนายกเมืองในฝันใกล้กรุง นครนายก Outdoor Season สาม Street Art and Street Food นครนายก ณ บริเวณพื้นที่เขตเทศบาลเมืองนครนายก อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลสาลิกา ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายกองโทอิสรา สุขแจ่มใส ปลัดจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม คิกออฟ โครงการไถกลบคนละครึ่งย่อยสลายตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สาม ตำบลปากพลี อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเปิดโครงการ ถวายความรู้พระเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดอุดมธานีพระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธี ถวายราชสักการะและกล่าวคำถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมสุพรรณิกาชั้นสอง อาคารศูนย์อาหารปลอดภัยและนันทนาการบริการประชาชน ศาลากลางจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยนายภูมิวัฒน์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มภาคตะวันออก ณ จังหวัดนครนายก